ว้าว ที่นี่เหรอ คือกอริยาซิตี้ ใช่แหละ นี่คือเมืองของพวกเรา กอริยาซิตี้ อยากรู้ตามว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ไปดีกว่าเพื่อ เออ จะพาไปทัวร์ ได้เหรอ จระเข้ครับ จระเข้ จระเข้ถูกๆ ครับ อย่าบุกมึงนะ เดี๋ยวขอดูห่างๆ ขายของครับ ขายของ มาซื้อไอ้นี่ ข้าคือทหารที่ปกป้องเมืองกอริยาซิตี้แห่งนี้ เดี๋ยวข้าจะพาไปทัวร์ที่หนึ่ง ข้าจะพานายไปทัวร์สถานที่ต่างๆ เข้าใจไหม โอเคครับ โอเค ท่านคะ แล้วนี่คือที่ไหนเหรอ อ๋อ นี่คือที่ที่พวกเรามาโหวตกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างดักดาและก็ลูกตุ้ม พวกเราต้องรีบไปโหวตแล้วแหละ ว่าใครเป็นฝ่ายชนะ โอเคครับ เดี๋ยวรีบโหวต ตื้อตื้อตื้อ ผู้ชนะในการโหวต เฮ้ เราชนะว่ะ เราชนะ โอเค เราโหวตถูก โถ่เอ้ย โหวตผิด โอ้ย ทำไมถึงโหวตผิดเลยเนี่ย เฮ้อ เนี่ย นั่นไงคืออะไรเหรอเนี่ย นั่นคือบ่อเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลาน พวกเราจะเลี้ยงจระเข้ มังกรโคโมโด ทุกชนิด พวกจระเข้เราเลี้ยง แล้วก็มังกรโคโมโดอีก พวกเราขายสัตว์เลื้อยคลานเกือบทุกชนิด เนี่ย สัตว์เลื้อยคลาน คุณจะซื้อก็ไม่ซื้อ เฮ้ย พวกแกมาที่นี่ได้ไง ข้าคือมายตัด ผู้มาขโมยอาณาจักรนี้ ขนาดเล็กที่ดี อีกอย่างข้าคือผู้บังคับตัวมังกร เฮ้ย ข้าคือผู้บังคับมังกรเหรอฮะ ถ้าเกิดแกจะมาที่นี่ ข้าคือผู้ปกป้องเมืองนี้ มาสู้กันสักตัวไหมล่ะ โอเค เยี่ยม <laughs> ครอบครัวอย่าไปยุ่งกับมัน ฮ่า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  เออ นั่นมันตัวก้อน โอ้ไม่ ข้าตายแน่ แต่ข้าก็อยากจะสู้ ไม่ตาย คือไอ้ไม่ทันได้ปล่อยค้อนเลย เซอร์ เซอร์ เฮ้ย ไอ้เจ้าตัวก้อนมาบุกที่นี่ทำไมเหรอ อยากไปอยู่แก่สงบเลยเนี่ย เออ เฮ้ย เออ ข้าป๋า มันไม่แข็งแกร่งขนาดนั้น เออ เซอ อ เซอร์ นะครับ นะครับ มีมังกรมาบุก เฮ้ย มังกรเหรอ ข้าต้องฆ่ามันแล้ว เออ เดี๋ยวครับ คุณต้องฆ่ามันยังไงอ่ะ มันเก่งจะตาย เฮ้ย ข้ามีแผน ข้าต้องสละชีพของตัวเอง เฮ้ย จะสละชีพทำไมอ่ะ เฮ้ย นายคือหัวหน้านะ เออ เป็นชีวิตที่น่าเศร้าจริงๆ ไม่เป็นไร ข้าจะสละชีพเพื่อทุกคน ข้าจะสละชีพเพื่อทุกคน ทุกคนระวังเอาไว้ ไม่นะ เออ ฝากลูกเมียข้าด้วย ไม่นะลูกพี่ ไม่ต้องสละชีพเลย โถลูกพี่ ลูกพี่สู้ยากขนาดนี้ น่าสงสารพี่เขานะ เป็นหัวหน้า ยังแถมต้องมาสละชีวิตอีก เออ ไว้อาลัยให้กับลูกพี่ ฮ่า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  พวกนั้นหลงกลซะได้ พวกมังกรที่พวกนายสู้ มันไม่ใช่มังกรของจริงหรอก ของจริงมันต้องฉลาดกว่านั้นอีก ข้าน่ะต้องสร้างมังกรตัวนั้นหลายบาทเลยนะ ใช้เวลานานมากๆ กว่าจะสร้างเสร็จ เฮ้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  เก่งมากเลยลูกพี่ เซอร์ ไม่ต้องสน งั้นไปกันดีกว่า เซอร์ พวกนี้เนี่ย พวกเราตายึดครองกอริลลาซิตี้ ยูฮู ลูกน้องของข้าทำสำเร็จแล้วสินะ เฮ้อ จะไม่ยอมเด็ดขาด ฮ่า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 